สำหรับการสนับสนุนและพัฒนาโครงการด้านช้าง หน่วยสนับสนุนวิชาการรับใช้สังคม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ให้ความสำคัญและเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2563 และได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง แล้วงานที่ทำก็จะสะท้อนถึงปัญหาในมิติต่างๆของเครือข่ายที่เกี่ยวข้องจากการรวมกลุ่มกัน เราทำให้เกิดการบูรณาการขึ้นมาเป็น 4 โครงการนะคะ โดยได้อาศัยความเชี่ยวชาญของคณาจารย์และนักวิจัยจาก 4 คณะด้วยกัน ได้แก่คณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์ และคณะมนุษยศาสตร์ โดยมุ่งเน้นถึงการสร้างการยอมรับและเสริมศักยภาพการท่องเที่ยวด้านช้าง
ปัญหา ของเรื่องช้างในปัจจุบันของประเทศไทย เกี่ยวกับคนเลี้ยงช้างนะก็คือการทำงานของเกี่ยวกับช้างไทยในปัจจุบันเนี่ยมันยากเพราะว่าไม่มีหน่วยงานไหนมารับผิดชอบมันไม่มีเส้นทางที่จะต้องมา control ว่าช้างไทยในอนาคตจะเป็นยังไงใครจะมารับผิดชอบช้างไทยคือตอนนี้ช้างไทยในปัจจุบันเนี่ยเดินได้เพราะว่าเอกชนที่เป็นช้างเลี้ยงนะครับ
ก่อนหน้านั้นก็คือเคยมีการใช้ปุ๋ยพอเกิดโรคแล้วก็มีการ ลดการใช้ปุ๋ยลงนะคะดังนั้นเนี่ยโครงการก็จึงเข้ามาส่งเสริมความมั่นใจในการใช้ปุ๋ยของเกษตรกรนะคะว่าใส่ควรจะปริมาณเท่าไหร่นะคะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปแต่ถ้าหากเราไม่ใส่เลยเนี่ยมันก็จะทำให้ปริมาณโปรตีนของพืชอาหารที่จะเลี้ยงช้างเนี่ยไม่ได้คุณภาพนะคะทำงานร่วมกันระหว่าง เจ้าของปางช้างนะคะส่วนที่2ก็คือผู้ตัดแล้วก็ผู้รวบรวมอาหารช้างส่งปางช้างนะคะแล้วก็มีเรื่องของสมาคมนะคะสหพันธ์ช้างไทยซึ่งเป็นเหมือนกับเครือข่ายของผู้ เลี้ยงช้างในจังหวัดเชียงใหม่เข้ามามีส่วนร่วมค่ะ
ที่ได้มาเข้าร่วมวงการนี่ก็อยากให้ช้างได้กินที่ อาหารที่ปลอดสารพิษ นะครับ ให้มันเป็นอาหารที่ธรรมชาตินะครับเนาะ ช้างสุขภาพดีครับถ้ากินหญ้าในเปียมันก็ปลอดภัยดีครับ
ซึ่งทางปางช้างแม่แตงก็ได้มีส่วนร่วมเราก็เป็นหนึ่งในกรณีศึกษาของการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ในเรื่องของด้านการท่องเที่ยว นะครับ ซึ่งมี คณะมนุษยศาสตร์นะครับภาควิชาการท่องเที่ยวก็เข้ามาเรื่องของการสื่อสารการให้ความรู้ต่างๆครับก็ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ให้ความสำคัญ แล้วก็ให้มีการวิจัยเพื่อที่จะได้ สร้างประโยชน์เกี่ยวกับช้างไทยของเราต่อไปครับผม
เราต้องการจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวช้างนะครับไม่ว่าจะเป็นมัคคุเทศก์บุคลากรในปางช้างให้เขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการสื่อความหมายมากขึ้นด้วยซึ่งการสื่อความหมายเนี่ยก็มันโดยสรุปก็คือหมายความว่ามันเป็นเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจควบคู่ไปกันกับการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์นั่นเองนะครับเมื่อมันขยายวงกว้างออกไปเนี่ยก็จะทำให้คนเนี่ยเกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติและรวมถึงช้างด้วยนะครับ
เราได้รับโจทย์มาว่าปางช้างเนี่ยมีการใช้ทรัพยากรแล้วก็ของเสียที่เกิดขึ้นจากการดูแลปางช้างเนี่ยเยอะนะฮะเฟสที่ผมดูแลเนี่ยเราจะหาวิธีการใดในการลดของเสียที่เกิดจากปางช้างให้มันลดลง แล้วเราก็ออกแบบให้มีถังรองรับน้ำเสียนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยถังเหล่านี้จะกลายเป็นบ่อในการปลูกพืชนะฮะสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยเตรียมพร้อมเพื่อให้ปางช้างเนี่ยมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จะทำให้ธุรกิจในลักษณะนี้ฮะมีโอกาสในการแข่งขันมากขึ้นนะฮะ
บุคลากรที่ทำงานกับช้างนะครับไม่ว่าจะเป็นไกด์ ไม่ว่าจะเป็นควานช้างหรือคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับช้างนะคือความรู้เกี่ยวกับช้างอ่ะไม่ได้เป็นความรู้ที่เป็นมาตรฐาน
ในเรื่องของการท่องเที่ยวช้างในปัจจุบันมันค่อนข้างจะต้อง ตามกับในเรื่องของการท่องเที่ยวของ โลกเช่นกันนะครับ ซึ่งสัตวแพทย์เองในปัจจุบันนี้ก็คือมีการส่งเสริมในการช่วยเหลือในเรื่องให้ปางช้างเข้าสู่มาตรฐานมากขึ้น มันจะเป็นผลดีต่อการท่องเที่ยวช้างในอนาคต เป็นโครงการที่ตอบโจทย์นะฮะรวบรวมในส่วนของเหตุและประเด็นอะไรต่างๆ จาก stakeholder หรือกลุ่มของไกด์จริงๆ หรือคนที่อยู่หน้างานจริงๆเข้ามา และเข้าไปสู่ในเฟสที่ 2 ที่ผมกำลังวางแผนไว้ก็คือทำเป็นในเรื่องของ e-document อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ทาง ผู้ที่อยู่หน้างาน เช่นไกด์หรือผู้ที่จะให้สื่อความหมายในเรื่องของการท่องเที่ยวเกี่ยวกับช้างเนี่ยนำไปใช้ได้นะครับ
ประเด็นหนึ่งที่มักจะถูกคำถามเรื่อยๆคือว่ามันมีประเด็นของการทรมานสัตว์ไหมหรือการ ที่ทำให้สัตว์ไม่มีอิสรภาพหรืออะไรหรือเปล่า ซึ่งมุมหนึ่งเนี่ยเราก็พยายามที่จะบอกว่า ประเทศไทยเนี่ย กับเรื่องของสัตว์เลี้ยงคือช้างเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในมุมของเรื่องของการทรมานสัตว์ แต่เป็นการอยู่ร่วมกันของสัตว์เลี้ยง
รู้สึกว่าแต่ละโครงการก็คือดีมากๆ เพราะว่าเป็นส่วนช่วยทำประโยชน์ให้กับปางช้างอะค่ะอย่างเรื่องการดูแลเรื่องน้ำอะไรเงี้ยปกติเราจะเก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจอย่างน้อยก็คือปีละครั้งอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยพอมีโครงการของอาจารย์เข้ามาก็คือ มันเป็นการดูแลที่ละเอียดมากขึ้น มีการตรวจอะไรที่เยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆสำหรับช้างแล้วก็ปางช้างของเราค่ะ
สำหรับโครงการเนี่ยผมมองว่าเป็นงานที่ดีงานหนึ่งที่ทำให้เรามาเจอกัน ทำให้คนที่มาทำงานเกี่ยวกับช้างอ่ะเข้ามาพูดคุยกันเอามารวบรวมว่า ความรู้เกี่ยวกับช้างที่มันจะเป็นมาตรฐานในอนาคตช้างไทยจะเป็นยังไงแล้วเราจะเลี้ยงดูช้างยังไงจะดูแลช้างยังไงในอนาคตครับ อยากให้ จัดขึ้นต่อไปและใหญ่กว่าเดิม